ค่ะวันนี้คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนนะคะ สมัครใช้งานโปรแกรม Scratch Online กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็คือข้อดีก็คือเราสามารถใช้งานออนไลน์ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะทำในโทรศัพท์มือถือได้ทำในคอมพิวเตอร์ได้ทำในโน้ตบุ๊กหรือจะทำใน iPad ก็ได้นะคะ เราไม่ต้องโหลดโปรแกรมลงคอมพิวเตอร์ค่ะ เราใช้งานบนเว็บไซต์นะคะของโปรแกรม Scratch ได้เลยนะคะอ่ะวันนี้นะคะก็มีวิธีการง่ายๆนะคะ ที่ใช้งานเหมือนกันทั้งคอมพิวเตอร์และมือถือพร้อมแล้วไปชมเลยค่ะค่ะพอนักเรียนกดเข้าลิงก์มาแล้วนะคะ นักเรียนก็จะเจอนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ประมาณนี้นะคะ ใครที่เข้าด้วยคอมพิวเตอร์นะคะอ่ะทีนี้นักเรียนดูนะคะ เราจะมาเลือกตรงจอยนะคะ Join Scratch คลิกเข้าไปเลยค่ะ พอเจอหน้านี้นะคะ เขาจะให้เรานะคะตั้ง user นะคะ กับกำหนด password นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตามด้วยเลขที่นะคะ แล้วก็ห้องของนักเรียน เดี๋ยวตัวอย่างคุณครูจะบอกให้นะคะสำหรับ password นะคะ นักเรียนสังเกตจะมีช่อง สอง ช่อง เพราะฉะนั้น สอง ช่องนี้นะคะของ password จะต้องเป็นตัวเลขเดียวกัน กันลืมให้นักเรียนจดนะคะ ทั้ง user ทั้ง password เอาไว้ในหนังสือนะคะ หรือสมุดนะคะ เราจะได้ไปใช้งานที่อื่นได้นะคะอ่าช่องแรกนะคะของ password เรากรอกอะไรช่องที่สองเราก็ต้องกรอกอันนั้นนะคะ ใครจะเลือกโชว์ password เพื่อเช็คความถูกต้องก็ได้นะคะ สามารถติ๊กได้นะคะอ่าแล้วเราก็กด next ข้างล่างค่ะสำหรับตรงนี้เขาให้เรานะคะเลือกประเทศที่เราอยู่ เพราะฉะนั้นเราอยู่ไทยแลนด์นะคะ เราก็เลือกนะคะตัว T อยู่ข้างล่างสุดเลื่อนเมาส์ลงมาเลยค่ะ หา T Thailand นะคะอ่าเจอแล้วเราก็เลือกนะคะหมวด Thailand อ่าแล้วก็กด next ข้างล่างเลยค่ะสำหรับหน้านี้เป็นหน้าของเดือนเกิดนะคะ เดือนเกิดของนักเรียนแล้วก็ year ปีพศนะคะ ตรงนี้ให้นักเรียนใส่เป็นคศนะคะ คริสตศักราชนะคะ คศเกิดของนักเรียนแล้วกด next เลยค่ะอ่ะอันนี้นะคะเขาให้เลือกเพศ female ข้างบนนะคะคือเพศหญิงนะคะ male คือเพศชายข้างล่างนะคะ แล้วก็กด next ค่ะ อันนี้เขาให้นักเรียนกรอกอีเมลที่นักเรียนมีอยู่นะคะ ใครจะใช้เป็น Gmail นะคะ Gmail ของนักเรียนก็ได้ หรือใครจะใช้เป็น อาร์ แท็บ ก็ได้ เพราะเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเราจะต้องไปยืนยันนะคะ ยืนยันในอีเมลที่เรากรอกนะคะในช่องนี้นะคะ ใครที่กรอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกดสีเหลืองข้างล่างค่ะ create your account นะคะ อ่า คลิกเลยค่ะ อ่า พอเรากดเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะเจอกับหน้านี้ค่ะ แสดงว่าได้นะคะ แล้วเราก็จะกดข้างล่างนะคะ อ่า คลิกไปเลยสีเหลืองข้างล่างนะคะ เราก็จะมาเจอกับหน้าของโปรแกรม Scratch นะคะ ที่เราสามารถสมัครใช้งานได้ นักเรียนสังเกตนะคะ พอเราสมัครใช้งานได้นะคะ เราจะมีชื่อเห็นไหมคะ user ที่เราใช้นะคะ ก็จะเปลี่ยนไปตามชื่อที่เราเลือกสมัครตั้งแต่ตอนต้นนะคะ อ่า ครูก็เลือก create งาน แล้วก็จะเจอกับหน้าตาของโปรแกรม Scratch Online นะคะ ที่เราสามารถใช้งานออนไลน์ผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ ผ่าน iPad ผ่านโทรศัพท์มือถือหรือผ่านโน้ตบุ๊กได้หมดเลยค่ะ ง่ายไหมคะนักเรียน ไปผ่านมือถือค่ะ พอเราเข้ามาแล้วนะคะ ให้นักเรียนเลือกเข้าร่วม Scratch นะคะ อ่า User เราก็สมัครเหมือนเดิมนะคะ สมัครเสร็จแล้วนะคะ User ตรงนี้เราก็ใส่ไปเลยชื่อภาษาอังกฤษนักเรียนนะคะ ตามด้วยเลขที่นะคะ แล้วก็ห้องของนักเรียนอย่างเช่น ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ตามด้วยห้องนะคะ อ่า สร้างรหัสผ่านเลยค่ะ รหัสผ่านนะคะ ช่องบนกับช่องล่างต้องเหมือนกันนะ ใครจะติ๊กแสดงรหัสผ่านก็ได้นะคะ อ่ะ อย่าลืมนะ สร้างรหัสผ่านตรงนี้นะคะ ต้องเหมือนกันนะคะ แล้วก็คลิกคำว่าต่อไปสีเหลืองนะคะ อันนี้ให้เราเลือกประเทศที่เราอยู่นะคะ เราก็เลือกนะคะ ไทยแลนด์ ตัว T นะคะ ก็จะอยู่ข้างล่างเลย นักเรียนก็เลื่อนนะคะ หาตัว T ได้เลยนะคะ อยู่ข้างล่างนะคะ ตัว T เขาก็จะเรียงตามลำดับนะคะ อักษรในภาษาอังกฤษนะคะ อ่า เลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่านักเรียนจะเจอนะคะ ไทยแลนด์ อ่า เจอแล้วเลือกค่ะ เสร็จแล้วเราก็กดต่อไปค่ะ อ่ะ อันนี้เลือกนะคะ วัน ไม่ใช่เลือก เลือกเดือนเกิดกับปีคศนะคะ คริสตศักราชนะคะ อ่า เลือกคศเกิดของนักเรียนเลยค่ะ ใครที่เลือกเสร็จแล้วก็กดต่อไปนะคะ อันนี้ให้เลือกเพศนะคะ เพศหญิงจะอยู่ข้างบนนะคะ เพศชายจะอยู่ข้างล่าง เหมือนเดิมค่ะ กรอกอีเมลที่นักเรียนมีนะคะ ใครจะใช้เป็น อาร์ แท็บ ก็ได้ หรือใครจะใช้เป็น Gmail ก็ได้ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งมานะคะ อ่า เราก็พิมพ์นะคะ อีเมลของเราลงไปให้เรียบร้อยนะคะ ใครพิมพ์เสร็จแล้วเราก็จะกดสีเหลืองนะคะ แถบสีเหลืองข้างล่างเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวรอครูพิมพ์แป๊บนึงนะคะ เมลของนักเรียนเลือกมาเลยค่ะ ใครสะดวกใช้ Gmail ก็ได้ ใครสะดวกใช้ อาร์ แท็บ ก็ได้นะคะ อ่ะ พอเรากรอกเช็คให้เรียบร้อยนะคะว่าเมลที่เรากรอกถูกต้องหรือเปล่า จากนั้นนะคะ เราก็จะเลือกสีเหลืองข้างล่างค่ะ Create your account นะคะ อ่า รอแป๊บหนึ่งอ่า ถ้าขึ้นหน้าอย่างนี้แสดงว่าโอเคนะคะ ให้เลือกเริ่มต้นใช้งานนะคะ อ่า นี่ก็คือหน้าตาของโปรแกรม Scratch Online ค่ะ